ร้อง
แบแบงเฟบอแดมกิ้งซิเกอร์
อ่า นั่นแหละ
ร้องอะไรไม่เป็นไอ้เหี้ย
มึงจะเมานะวันนี้
พอเหอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอย่าพึ่งร้องไป
ร้องอะไรพอแล้ว
เอาอีกเอาอีก
เหี้ย
แม่งเอาลงยูทูบอีกหาย
เนี่ยครับเขาตัด skinhead แล้วครับคนนี้ครับ
โทษ ไม่โทษโทษมันโทษแม่มึงไอ้เหี้ยซื้อโทรศัพท์ให้ทำไมวะ เหี้ยใช้โนเกียห่างๆก็ดีแล้ว
ไม่ใช่นี่เลย
ถ่ายคลิปไม่ได้หน่อย
เอาร้องเพลง
ร้องทำไมใครจะร้องเป็น
Successful yes.
action 1 2
เพลงนะ
เอาเลย
ในแววตา
เออ
ที่เธอ
นั่นแหละถูกต้องแล้ว intro นานมากเลยมึง นี่ครับหน้าตาเขาที่แท้จริง ส่องดูทุกรูขุมขน
สวยงามเวลา เธอไม่รู้
เขาเล่นกีตาร์เป็นนะครับเนี่ย เขาไม่ใช่คนธรรมดา
ได้ไปด้วยกัน ที่เราได้ก้าวไปพร้อมกัน เคยฝันไว้
เผยโฉมหน้าตาของคนเมากาวครับตอนนี้ ระดับหนึ่งครับตอนนี้
แบบคันจมูกเถอะ
<laughs> ไม่ทำไปใช่ไหม มึงก็ต้องอายชาวโซเชียลแคมหน่อยดิ
จนวันสุดท้าย แล้วเธอก็เดินจากไป
นี่ครับ คนนี้ครับเพื่อนเขาครับเพื่อนซี ไอ้ดนตบหัวไอ้เตยดิดนตบหัวไอ้เตยดิ เร็วๆ มันตัดโอ้ยไม่พูดแล้วกัน มันตัดผมเพื่อให้มึงตบด้วยนี่ตบเร็วหน้าผากอะ
ฉันต้องรอให้เธอ
เร็ว
กลับมา
โดน ตบหัวไอ้เตยเร็ว
คงไม่ทัน
ไม่ทันเหี้ย
ไม่เว้ยพอผมจำบันไดหนีไฟเท่านั้นแหละบันไดไม่หายไปเลยเว้ยโอ้โหไฟไหม้หมดเลยว้าวบันไดหนีไฟ
นี่ครับ แผนกเรียนครับคนนี้ครับ
เฮ้ยเพื่อนตอนนี้เชียงใหม่เป็นไงบ้างเริ่มเย็นแล้ว
ไอโชว์ยี่ห้อดิโชว์ยี่ห้อ
วันนี้จะพูดถึงบ่าย
ยี่ห้อ
2 โมง
ดูหน้าเขา <laughs> คนนี้เชฟ
อากาศ พระเจ้าตากไปกู้กรุงศรีจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนักเรียน
มุกควาย
เอ้าแล้วทำไมไม่พูดกรอ่ะ
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
มีเงิน100 บาทให้
อันนี้เขาก็ไม่สนใจโลกภายนอกแล้ว
ด้วยเหลือ 50เหลือ100เอ้าทำไมอ่ะ
ก็จะดีอย่างเดียว หลังจากผม modify ทรงผมให้เขาใหม่ เขาอาตูนพูดเป็นคนมากขึ้น
100 บาท
อย่างนี้เขาต้องอะไรขอบคุณผมนะครับ
เท่าเดิม เหลือ50เพราะกูให้ยืมแต่กูไม่เอา เอองั้น ป้ากาแฟแก้วนึงจ้าได้แล้วจ้ะเฮ้ยป้ากาแฟอะไรเนี่ยทั้งฝุ่นทั้งอยากย่ายกล่องเต็มแก้วเลยเนี่ยกาแฟโบราณจ้ะลูกเฮ้ยเมื่อเช้าเว้ยลืมเปิดตู้เย็นกระเด็นเลยสัตว์ทำไมวะไฟช็อตเหรอเจอพระ
เขาเรื่องไกล
โอ้ยเจ็บหัวเฮ้ยเป็นไรผมหยิก คุณขับรถ
นี่ครับกรรไกรครับ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ผมเนี่ยขับไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ
แล้ว
วันนี้เขาเตรียมคอมาดีครับกรรไกรอันนี้จะเป็นของใคร ศึกชิงตำแหน่งกรรไกรครับ ใครหลับก่อนโดน
โดนที่อะไร
นี่
ล็อกประตูหลับ
วันนี้
วันนี้เราจะตัดตรงไหนดีครับผมตรงนี้ส่องดูก่อน
ตัดหนวด
หนวดหรือเปล่า ผมจะตัดหนวดให้เขาครึ่งหนึ่งให้เขาช้ำใจ ถ้าตัดหมด มันก็ไม่สะใจมันตัดครึ่งหนึ่ง
ทำไมครับ